สวัสดีตอนบ่ายๆครับ บ่าย 2ครับตอนนี้ ก็อากาศที่ค่อนข้างจะร้อน แต่ว่ามีลมครับ สวัสดีครับ ผมสายชลคนโก้นะครับ วันนี้ก็มาปลูกของกินครับ นึกอยากปลูกอะไรก็ปลูกครับ แม่แกให้มาปลูกถั่วลิสงให้แกนะครับ ผมเลยมาปลูกครับพี่น้อง ถั่วลิสงนี่ครับ แกะเม็ดแล้วก็มาหยอดนี่นะครับ ที่เองอยากปลูกอะไรก็ปลูกเลยครับ ปลูกเอาไว้กิน หยอดไปทีละ 4-5 เม็ด แล้วแต่ใครจะหยอดเท่าไรก็ได้ แม่แกบอกว่า 4-5 เม็ด นี่ครับ ก็ปลูกไว้ให้ลูกเลยนะครับ ไว้กินได้ อยู่บ้านเองไม่อดแต่แนวทำนะครับ ถ้าเองขยันเองหมั่น เราขยันเราหมั่น อยู่บ้านเองก็พออยู่ได้นะครับทำเนี่ย ผมมาอยู่ 6 เดือน 7 เดือนแล้วครับ 6 เดือนจะเข้า 7 เดือนแล้วก็ค่อยฝึกค่อยทำเอาแหละพ่อพี่น้อง สุดท้ายไม่ว่าจะใครครับ บั้นปลายชีวิต ถ้าเบื่อจากงานประจำก็ต้องกลับมาอยู่บ้านแหละครับ ก็ต้องมีแผนมีโครงการ ไม่ว่าจะใครนะครับ ผมต้องลงมาก่อนครับ พอดีแม่แกมีที่ไว้ให้ต่อยอดก็พอได้ทำเลยครับพ่อพี่น้อง มีเงินมีทุนมีรอนก็ว่าจะเจาะน้ำเจาะอะไรเลยพ่อพี่น้อง ทุกอย่างมันอยู่กับระบบน้ำครับ แต่ว่าอาชีพหลักผมที่ผมลงมาทำก็มันข้าวโพดอ้อยนี่แหละครับ แต่อันนี้ก็เป็นเสริมๆไป ปลูกพริก ปลูกข่าตะไคร้ ถั่วหมู่นี่ไว้กิน ถ้าว่าดีก็อาจจะต่อยอด นี่เข้าขั้นทดลองอยู่ อยู่บ้านเองต้องมีใจครับ แล้วก็ต้องทำใจครับ ต้องสู้กับความลำบาก แดดร้อน โอเคนั่นแหละครับ ถ้าเองไม่ซีเรียสอะไร ค่อยเป็นค่อยไป อย่างผมก็พออยู่พอทำได้ครับ อยู่บ้านเอง มันไม่ได้เหนื่อยเกินความสามารถเรานะครับ ผมว่า อะไรก็แล้วแต่ครับ แต่ก่อนผมขับรถก็ว่าสบาย ถ้าสบายก็ขับรถก็สบายอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันเหนื่อยคนละรูปแบบนะครับ ขับรถนี่มันเมื่อยเลยครับพ่อพี่น้อง ยิ่งแต่ไกลๆนี่ ไกลๆรถล่องนะครับ ที่เขาเรียกกันรถล่อง รถล่องนะครับ อันนั้นยิ่งจังครับ ปวดขาครับ ส่วนใหญ่ถ้าใครอายุหลายๆขับรถก็โรคปวดแข้งปวดขาปวดองปวดเอวนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ แต่ผมมาอยู่บ้าน 6-7 เดือนนี่ก็ไม่ค่อยปวดขาเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เอาจริงๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้กำลังแล้วก็คล้ายๆเองออกกำลังกายได้ครับแบบนี้นะครับ คือขับรถนั่งท่าเดียวนะครับพ่อพี่น้อง พี่น้องลองจินตนาการตามผมพูดเลยครับ ขับรถนั่งท่าเดียวนะครับพ่อพี่น้อง คนมองดูก็ว่าสบายครับ ก็ความสบายก็สบายอยู่แล้วครับ เพราะว่าขับแต่รถเนาะ แต่ว่าลำบากครับ ลำบากคนละอย่าง ทุกอาชีพครับ ลำบากหมดแล้วครับ ไม่ว่าแต่อาชีพอะไรครับ อยู่ที่ใจเองจะยอมรับมันได้ไหมแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรแล้วครับ คนเรา นี่ผมก็จะถมเนี่ย พอไว้ต้มให้ลูกกินแก ฝั่งนู้นก็ปลูกไว้แล้วครับ ประมาณสักเป็น 100 หลุมเลยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง แม่แกบอกไม่ให้ปลูก ปลูกห่าง ขุดถี่เอา ถี่ๆคือชิดๆกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับ อยู่บ้านเองอยากปลูก อยากกินอะไรก็ปลูกเลยครับพ่อพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องไปรอนะครับ แต่ว่าบ้านนอกเอง แถวอีสานบ้านเองก็อย่างว่าเนาะ ฟ้าฝนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็มาปลูกที่ว่าฝนตกลงวางนี่แหละครับ นี่ครับ ดินยังชื้นอยู่เลยก็พอปลูกได้ครับแม่ ก็ปลูกตามคนเฒ่าบอกนะครับ คนเฒ่าคือแม่นะครับ แกบอกให้มาปลูกก็มาปลูก แกบอกนะครับ เองก็ไม่ค่อยรู้ครับ ก็เหมือนมันแหละครับ ผมก็ศึกษากับแม่ผมนะครับ เองก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เองก็นี่ครับ ปีหน้าก็จะเพิ่ม ปีนี้ทำ 9 ไร่กับอีกสองงาน ปีหน้าจะเพิ่มจัก 20 ไร่ครับ เพราะว่าพอจะจับจุดได้แล้วครับมัน ครับพ่อพี่น้อง โอเคนะครับพ่อพี่น้อง นี่ครับ อยู่บ้านเอง อยากเฮ็ดหยังเฮ็ดโลด อยากปลูกหยังปลูกโลด ปลูกไว้กินครับพ่อพี่น้อง บ่ต้องไปซีเรียส บ่ต้องไปซื้อใคร ผมก็จะปลูกถั่วดินต่อนะครับพ่อพี่น้อง ถั่วลิสงถั่วดินนี่นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการชม สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ จากผมสายชลคนโก้ กับสโลแกน คนขยันไม่มีวันอดตาย ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสื่อกับเปลกับหมอน แค่นั้นแหละครับ รู้เรื่อง ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็ติดตาม โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับการชม สวัสดีครับ